ผมจะพาทุกคนมายกระดับร้านเครื่องดื่มของเราฮะในการทำเมนูที่เกี่ยวกับนมให้มีความเข้มข้นหอมมันกลมกล่อมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าทำให้มีความเป็นระดับ professional มากขึ้นซึ่งเมนู MOCHA เราจะไล่ layer เป็นแบบสามชั้นเนาะขั้นตอนแรกก็เริ่มจากการสกัดกาแฟก่อนเลยอยู่ที่ ยี่สิบ กรัมฮะ ได้ส่วนของกาแฟแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนแล้วก็มาใส่ตัวในส่วนของนม Falcon Professional จะใส่อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นั่นเองครับข้นจืดสูตรเข้มข้น Falcon Professional เป็นตัวที่ทำออกมาเพื่อยกระดับร้านเครื่องดื่มที่อยากทำเมนูนมให้มีความหอมนมหอมมันเข้มข้นแล้วก็กลมกล่อมมากขึ้นซึ่งถามว่าตัวนี้มีความแตกต่างจากข้นจืดนกเหยี่ยว Falcon Extra ยังไงซึ่งตัวนี้ก็จะมีความมันกว่าความหอมนมเนี่ยอีกขั้นหนึ่งนะฮะและเรื่องของ body เนี่ยฮะตัวนมเนี่ยก็จะมีความข้นหนืดมากกว่าเหมาะกับคนที่ต้องการเมนูนมที่มันเหนือกว่าแล้วก็มีความเป็น professional นั่นเองเนาะเราจะแบ่งเป็นสาม layer แล้วก็จะพักเอาไว้ก่อน ส่วนต่อมาครับก็จะมาทำในส่วนของโกโก้ที่อยู่ชั้นล่างสุดของแก้วเนาะเราก็จะต้องเตรียมผงโกโก้ครับใช้โกโก้เนี่ยแค่สามกรัมนะปกติโกโก้เย็นเนี่ยเราใช้สักสิบห้ากรัมแต่ว่าใช้สามกรัมเนี่ยเพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวส่วนประกอบของวัตถุดิบเนี่ยมันไปกลบกันมันก็จะไปเบียดบังเรื่องของรสชาติของกาแฟนั่นเองเนาะใส่แค่นิดเดียวพออ่ะสามกรัมประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดไม่มีช้อนใหญ่แบบนี้หรือตาชั่งก็ประมาณหนึ่งช้อนชานั่นเองเสร็จแล้วก็จะมาเตรียมในส่วนของน้ำร้อนใช้น้ำร้อนอยู่ที่ประมาณหนึ่งออนซ์แล้วก็คนให้ละลายก่อน อ่าหรือใช้ตีฟองตีให้มันเข้ากันง่ายๆก็ได้เสร็จแล้วก็ใช้ตัวข้นหวานฟอลคอนสามสิบมิลลิลิตร นี่อันนี้ได้ส่วนประกอบที่เป๊ะแล้วนะแล้วก็คนสำคัญเลยต้องให้มันแบบละลายเข้ากันก่อนไม่งั้นมันจะนอนก้น อ่า คราวนี้เตรียมแก้วเลย ชั้นแรกเนาะเราจะใส่ในส่วนของความเป็นโกโก้ก่อนก็คือตัว base ล่างสุดแบบนี้เลยยังไม่ต้องใส่น้ำแข็งนะครับ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งลงไป คือถ้าเกิดเราอยากให้มันแยกชั้นอ่ะทุกคนมันต้องเล่นความหนาแน่นของตัวเครื่องดื่มซึ่งไอตัวที่มันหนาแน่นและเหนียวสุดก็คือตัวล่าง อ่าแล้วก็ใส่ลงไปประมาณสักครึ่งแก้วประมาณนี้ แล้วก็เทกาแฟลงไป คือการใช้ช้อนให้มันเข้าผนังแก้วมันก็จะช่วยลดแรงกระแทกก่อนนิดนึง น้ำแข็งเพิ่มนิดนึง ไม่ต้องเต็มมาก เหลือสเปซประมาณนี้แล้วก็เตรียมส่วนของการทำฟองนม นี่ฟองนมอันนี้เราก็จะ mix ระหว่างตัวกล่องทองกับตัว professional เนาะให้มันมีแบบ body มากขึ้นนั่นเองมันมีความเหมือนกับวิปครีมเวลาตีนะถ้าเกิดเราใส่ตัว professional ไปด้วยอ่ะมีความเป็นครีมมากขึ้น โอเคเทนะครับนี่ โอเค แล้วก็โรยสุดท้ายก็คือตัวผงโกโก้ powder นี่สามชั้นของแท้เสร็จแล้วกับเมนู MOCHA ทรี layer แบบ professional ครับคนนิดนึง เพราะว่าความหวานมันอยู่ข้างล่าง คือต้องบอกว่าความลงตัวระหว่างกาแฟ ความเป็นโกโก้ แล้วก็คือมัน balance ไม่มีอะไรโดดไปกว่ากันอ่ะ สุดท้ายคือตัวนมตัวเนี้ยมันเพิ่มความเข้มข้นเพิ่ม body ให้มันดีมากๆ แก้วนี้ก็ถือว่าเป็นมอคค่าที่ เอ็ม วี พี มากคืออร่อยจริงๆสำหรับมอคค่าในสูตรนี้ครับ และใครที่สนใจข้นจืดสูตรเข้มข้น Falcon Professional กล่องนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเหมาะกับเมนูนมมากๆ เพิ่มความเข้มข้น เพิ่มความกลมกล่อม เพิ่ม body ของตัวเนื้อกาแฟให้มันมีความอร่อย ฉะนั้นใครชอบเมนูนม และอยากยกระดับสูตรให้มีความเป็น Professional สามารถหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วไทยหรือเซเว่นออนไลน์นั่นเองครับ และพบกันใหม่กับสูตรเครื่องดื่มกับบาริสต้าโอมใน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับ